ขอถวายพระสูตรเจ้าค่ะ เรื่องผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกะพวกเธออย่างทะนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เราจะขนาบแล้วขนาบอีก ไม่มีหยุด อานนท์ เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีก ไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจะทนอยู่ได้ คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆ ที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป ว่าคนนั้นแหละ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย เรื่องการเรื่องเจริญอานาปานสติชื่อว่าไม่เหินห่าง
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
อ่าอยู่
ได้เจ้าค่ะ
สังเกตไหมเมื่อกี้ที่เราคุยกันน่ะ นี่คือผู้ชี้ขุมทรัพย์จะพยายามให้เราเป็นพระอรหันต์นะ ท่านดูแล้วดูอีก พวกเราต้องเห็นคุณของผู้มาชี้โทษ ฉะนั้นใครก็ตามที่มาชี้ว่าเราผิด อย่าไปโกรธเขานะ ขอบคุณเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามมาชี้โทษเราได้เนี่ย เราผิดเนี่ย จงภูมิใจเถิด เพราะเขาบอกเรากำลังได้ผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้เราทรัพย์ไม่ใช่ทรัพย์ภายนอกแต่เป็นอริยทรัพย์ คือเราไม่ต้องไปเวียนเกิดในสังสารวัฏอีกนั่นเอง
ขอโอกาสขอถวายพระสูตรเจ้าค่ะ
อ่ะ
เรื่องเจริญอานาปานสติชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ภาคภาษาอังกฤษ English Version A bhikkhu who is not devoid of jhana Bhikkhu is for just the time of a finger snap. A bhikkhu develop mindfulness of breathing. He is called a bhikkhu who is not devoid of jhana, who act upon the teaching of the teacher, who respond to drink advice, and who does not eat the country farm food even how much more than those who cultivate is the end. ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เรากล่าวว่า อยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวบ้านแคว้นเป่า ก็จะเปิดกล่าวไปไงถึงผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า สาธุ
สาธุ ภูมิใจ
เจ้าค่ะ พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิดชุดปฐมธรรม หน้าสามร้อยสิบสี่ ย่อหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้า เรื่องหมดความพอใจก็สิ้นทุกข์ ณติยาอัสติ อาคติ คตินโหติ เมื่อความน้อมไปไม่มี การมาและการไปย่อมไม่มี อาคติคติยา อัสติ จุตูปปาโตนโหติ เมื่อการมาและการไปไม่มี การเคลื่อน และการเกิดขึ้นย่อมไม่มี จุตูปปาเตอัสติเนวิทะ นะหุรัง นะอุปยะมันเต เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสะ นั้นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ สาธุ
สาธุ
ค่ะขอสาธยายพระสูตรเจ้าค่ะ กฎกฎอิทัปปัจจยตานะคะ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป สาธุ